สวัสดีค่ะครูโกนะคะบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอหัวหินนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอการทำผ้ากันฝุ่นแบบง่ายๆนะคะ ก็สามารถใช้พวกกันฝุ่น PM หรือว่าเชื้อโรคโควิดได้ในเบื้องต้นนะคะ สำหรับ ที่จะสอนทำในวันนี้นะคะ ก็จะไม่เน้นความยุ่งยากมากนะคะ ก็จะไม่ได้ใช้วิธีการเย็บ จะเน้นการพับแล้วก็ใช้เวลาไม่กี่นาทีนะคะ ก็ได้ผ้ากันฝุ่นใช้แล้วนะคะ อุปกรณ์ของเราในวันนี้นะคะ ก็ มีผ้าเช็ดหน้านะคะ ผ้าเช็ดหน้าแล้วก็ เยื่อกรองฝุ่นนะคะ เยื่อกรองฝุ่นแล้วก็ ยางมัดผมนะคะ ผ้าเช็ดหน้านี้นะคะ เราก็เลือกให้ได้ขนาดนะคะ ถ้าเราทำใส่ใช้เองเนี่ย ก็ใช้ขนาดใหญ่ขึ้นมานะคะ แล้วก็ถ้าเราจะทำให้เด็กใช้เนี่ย ก็ใช้ผืนเล็กหน่อยนะคะ เยื่อต่อมานะคะ เยื่อกระดาษ กรองฝุ่นเนี่ย เราก็ใช้ ผ้าเปียกนะคะ ที่มีอยู่ในเซเว่นนะคะ เราสามารถซื้อมาใช้นะคะ ซื้อมาได้นะคะ ที่เป็นอย่างนี้นะคะ ซึ่งก็มีหลายยี่ห้อนะคะ ในเซเว่นเราไปหาซื้อได้นะคะ หลังจากนั้นก็นำมาผึ่งให้แห้ง หรือว่าจะใช้ไดร์เป่าผมเนี่ย เป่าให้แห้งก็ได้นะคะ ยางมัดผมเนี่ย เราก็ซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ ก็จะเน้นประหยัดนะคะ สามารถที่จะนำมาซักแล้วก็นำมาใช้ใหม่ได้นะคะ มาดูวิธีการทำนะคะ เราก็วางผ้าเช็ดหน้าลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยเยื่อกระดาษนะคะ เยื่อกระดาษเนี่ยเราจะใช้ผืนเดียวก็ได้ หรือว่าใช้2ผืนนะคะ เพื่อกรอง พวกฝุ่นอะไรได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ หลังจากนั้นพอเราวางลงไปเนี่ย เรากะให้ได้กึ่งกลางของผ้าเช็ดหน้าของเรานะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็พับนะคะ พับครั้งแรกนะคะ เราพับ ครั้งที่2นะคะ กะให้ได้กึ่งกลาง กะให้ได้กึ่งกลางนะคะ อีกด้านก็พับเหมือนกันค่ะ ให้ได้กึ่งกลางนะคะ พอพับแล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ ยางมัดผมนะคะ ยางมัดผมเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีปุ่ม มันจะมีปุ่มอยู่นะคะ เราให้เราหันปุ่ม อันนี้นะคะ เข้าด้านในนะคะ เราก็สอดเข้าไปนะคะ ทำแบบเดียวกันทั้งสองข้างนะคะ แล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็พับค่ะ พับ เข้ามาด้านในนะคะ อันนี้เราสามารถปรับได้นะคะ ตามรูปหน้าของเราได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันตึงไปหรืออะไร เราก็ค่อยมาขยับนะคะ แล้วเราก็ลองสวมดูนะคะ ว่าได้หรือเปล่านะคะ ได้แล้วนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ด้านในเนี่ยนะคะ เราสามารถ ถ้าอีกหน่อยเนี่ยเราใช้ไปเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันมี รอยเปื้อนรอยอะไรเนี่ย เราก็สามารถนำมาซัก แล้วก็นำมากลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ ก็ทำพับแบบเดิมเนี่ยค่ะ แล้วก็ไส้กรอง เยื่อกรองข้างในนะคะ เราสามารถเปลี่ยนได้ ก็ออกมาแล้วก็เปลี่ยนอันใหม่เข้าไปนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ วิธีการก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ